สวัสดีค่ะจากผักกาดหอมสวีเดนค่ะ วันนี้ก่อนที่จะเดินทางเข้าป่าเห็ดก็มาจัดเมนู เติมพลังกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่าเวลาค่ะ คุณเลมโบบอกว่าในช่วงเช้าจัดแบบนี้ เขาล่าสัตว์กันค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะทานข้าวแล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าป่าเห็ดนะคะ มาดูเมนูเพื่อสุขภาพของเรากันจ้าวันนี้ผักกาดหอมก็ตำแจ่วปลาจ้า เหยาะน้ำปลาแดกปลาร้าค่ะ ก็ใส่พืชผักในสวนพอเพียงของเราที่ปลูกตามธรรมชาตินะจ้า ค่ะ ภูมิใจในถั่วฝักยาวค่ะ ถ้าไม่ลงคลิปวันนี้ เดี๋ยวก็จะไม่ได้ลงอีกแล้ว เพราะว่าเด็ดมาเยอะค่ะ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ ตามด้วยผักกาดหอมจ้า เอ่อ มะเขือเทศเด็ดมาใส่แจ่วปลาก็เหลือไว้นะคะ ผักแพ้ว ผักแมงดานะคะ แล้วก็ผักกาดหอมเด็ดลูกแพรมาจิ้มกับน้ำปลาหวานนะคะ เป็นน้ำปลาหวานที่ไม่ต้องพึ่งกุ้งฝอยปลาป่นเลยค่ะ <laughs> เพราะเราไม่มีนะคะ นี่ก็คือทำมาจากหัวหอมในสวนของเราเองจ้าตามด้วยแอปเปิลด้วยนะคะ คือช่วงนี้เขาก็ยังไม่สุกดี แต่ว่าผักกาดหอมก็อยากจะทานไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรามีเยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวทานไม่ทันจ้ะ อย่าเสียอารมณ์เลยนะคะ ผักกาดหอมพาเข้าป่าแน่นอนค่ะ ก็มีหลายท่านถามมาว่า เอาเห็ดมามาทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปแอบดูคุณเลมโบ้กำลังอบเห็ดอยู่จ้ะ จ้ะ นี่คือเครื่องอบเห็ดของเรานะคะ ว่างๆเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมค่ะ ก็คนใจดีก็ซื้อมาเพิ่มอีกแล้วค่ะ เมื่อคืนนี้เราอบทั้งหมดสามเครื่องนะคะ มีเครื่องเล็กสองจ้ะ และเครื่องใหญ่นี่ก็คือหนึ่งเราใช้อยู่แล้วเนาะ จำได้ไหมจ๊ะ ส่วนมากเราจะเลือกอบเห็ดผึ้งหวานนะคะ เขาแห้งแล้วก็กรอบ ผักกาดหอมทานได้เลยนะ คุณเลมโบ้ยังทานดิบ อันนี้เราอบแห้งแล้วก็ทานเป็น เขาเรียกว่าทานเป็นชิป ทานเหมือนมันฝรั่งอะค่ะ หน้าทีวี มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ นี่ค่ะคุณแลมโบ้เอามาใส่ขวดแล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะคะ เราก็จะอบไปเรื่อยๆ จะเอาไว้กินในฤดูที่หายาก แล้วก็แบ่งปันนะคะ เห็ดที่เราหามาเรา เอ่อทำจริงค่ะ ทำแบบว่าเราเก็บไว้กินในฤดูหิมะตกหรือว่าในฤดูที่หายากแล้วก็แบ่งปันจริงๆจ้ะจ้าพี่น้องจ๋าในส่วนที่เป็นเห็ดแก่แล้วในส่วนที่เป็นเห็ดแก่ที่ผักกาดหอมเก็บมานะคะ แล้วก็ในส่วนที่เราทำความสะอาด เอาหมวกด้านบนไว้ทำกินนะคะ เอาหมวกใต้ล่างไว้เพาะเชื้อต่อไปค่ะ นี่นะคะ ค่ะ เมื่อปีหกสามเราก็ได้เพาะแล้วก็ปลูกตามที่ต่างๆนะคะ ก็ดูตามที่เขาทำกันใน YouTube เลยค่ะ ก็ปีนี้ก็พอมีมาให้เราเห็น มันก็เลยมีกำลังใจค่ะปีก็เลยอยากจะทำไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นก็ขึ้น ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร เราถือว่าเราได้ทำแล้ว ถ้าเราไม่ทำแล้วมารอความหวังมันก็เปล่าประโยชน์ใช่ไหมคะ ค่ะผักกาดหอมอาจจะทำคลิปไม่ละเอียดนะคะ เพียงแต่มาบอกให้พี่น้องได้ชมว่าเออเรามาทำแบบนี้จ้ะก็ทำกิน กินจริงทำเก็บจริงแล้วก็ เอ่อปลูกจริงจ้ะ คือไม่มีเวลารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมน่ะ เพราะว่า ทุกคนก็อยากจะให้แต่เข้าป่าค่ะ แล้วตอนนี้เครื่องอบของเราก็ว่างอยู่สองนะผักกาดหอมก็เลยจะขอเข้าป่าไปก่อน เลยไม่ได้มีรีวิวให้ชมการปลูก เอ่อ เชื้อเห็ดนะคะ แต่อยากจะบอกว่าเห็ดที่สวนเปี่ยมสุขมาแล้วค่ะ เป็นเห็ดผึ้งขมนะ คุณเลมโบ้ ไปนับดูหลายดอกแล้วเขาก็แปลกใจว่ามันขึ้นมาได้อย่างไร มันอาจจะเป็นเห็ดบังเอิญ หรือว่ามันอาจจะเป็นเห็ดที่เราเพาะก็ได้ เพราะว่าตรงใต้ต้นอาร์คหรือว่าต้นสะเดาฝรั่ง ที่ต้นเล็กๆน่ะผักกาดหอมเคยพูดว่าเอาเห็ดไปลง เอาเชื้อเห็ดไปลงไว้ เพราะว่ามันคล้ายๆกับดงสโหนบ้านเราที่เขา เพาะปลูกเห็ดตับเต่าจ้ะ จ้ะบรรยากาศก็ยังอึมครึมนะคะ ค่ะพืชผักของเราก็ยังพอได้เด็ดอยู่ ตอนนี้ลมหนาวมาแล้วนะคะ ลมว่อยว่อยอยู่จ้ะพี่น้องนะคะดอกไม้กับกองฟืนและบรรยากาศ <laughs> วิถีชีวิตชนบทในประเทศสวีเดนจ้ะ จากก็ขอขอบคุณมะเขือจากครูดานะคะ เอามาให้ก็รู้สึกงามขึ้นนะ จะตามด้วยต้นมะละกอก็จะดูแลต่อไป ทั้งๆทที่รู้ว่ามันก็ปลูกไม่ได้หรอก เพราะที่นี่มันอากาศหนาวมากจ้ะ ผักแพรวค่ะ เราเพาะไว้หลายต้นเลย ขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ อันนี้แค่ระเบียงหน้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ภูมิใจในผักแพรวปีหน้านี้ได้เด็ด <laughs> ได้เด็ดอย่างหนำใจเลยค่ะ ปีนี้ยังเด็ดแบบว่าทนุถนอมอยู่นะจ๊ะ งดงามค่ะ เราเอาแขนงแก่แช่น้ำไว้ให้รากมันงอกนะคะ จากนั้นก็เอามาลงดินเท่านั้นเองจ้ะ ถ้าดอกไม้สดมันหมดไปเราก็ยังมีดอกไม้ค่ะ เก็บมาจากในป่าเอามาประดับ บ้านก็ชื่นใจดีเนาะ จ้า ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะขอจกข้าวเหนียวคุยแจ่วปลา <laughs> กัดถั่วฝักยาวดังกรวบกรวบไม่มีโมเมนต์ทานให้ดูนะคะ วันนี้จะรีบร้อนสักนิดนึงค่ะ พี่น้องรอดูการเก็บเห็ดอยู่นะคะ แล้วพบกันในป่าเห็ดจ้า ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมคลิป กับวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า เอาไว้พบกันในป่าเห็ดนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า โอ้ย เมนูนี้สุดยอดสุดยอดจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มาคุยข้าวเหนียวกับแจ่วปลา ทานผักสดๆนะคะ เป็นผักไร้สารไร้ยา เมนูเพื่อสุขภาพจ้า